สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำผัดหมี่สิงคโปร์นะคะ เราเตรียมเครื่อง อันนี้ล้างแล้วนะคะ ถั่วงอก ถั่วงอกต้องใส่ ตามด้วยพริกชี้ฟ้า หรือจะเป็นพริกโคมไฟก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เราจะมาหั่นได้เตรียมไว้ก่อน ที่จริงเขาก็ใส่ใบกุ้ยช่ายเหลือง แต่ว่าไปหาซื้อไม่มีก็จะใส่ต้นหอมแทนนะคะ ใส่ต้นหอมแทนได้จ้า ไม่มีกุ้ยช่ายเหลืองนะคะ เราจะใส่กุ้ง ไม่มีกุ้ยช่ายเหลืองก็ใส่ต้นหอมแล้วกัน ใส่ต้นหอมแล้วกันนะคะ ใส่ต้นหอมแทนได้ไม่เป็นไรจ้า ขอล้างต้นหอมก่อนนะคะ เราจะมาซอยต้นหอม ไม่มีกุ้ยช่ายเหลืองก็ใส่ต้นหอมได้ ผัดกินนะคะ เตรียมเครื่องไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาใส่หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่ ส่วนหมี่เราก็แช่ไว้แล้วนะคะหมี่ แช่ไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมสำหรับเครื่องอันนี้ไว้ก่อนนะคะ เรามีหมี่ เดี๋ยวจะมาแกะกุ้งอันนี้ขอเวลาแกะกุ้งแป๊บหนึ่งนะคะ มาจากกุ้งเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วจ้าทีนี้เราจะมาเตรียมไข่ไก่ เตรียมไข่ไก่ ไข่ไก่2 ฟอง เพราะว่าหมี่เราก็เยอะเหมือนกันนะคะ ไข่ไก่2 ฟองไข่ไก่แล้วก็ เราก็จะตีไข่2 ฟองแล้วก็ ใส่กุ้งเข้าไปเลยนะคะ ตีไข่2 ฟองแล้วใส่กุ้งเข้าไปเลยจ้า ทีนี้ก็ใส่กุ้งเข้าไปเลยนะคะใส่ไปในไข่นี่เลย โอเคเตรียมผัดแล้วจ้า มาจ้าเตรียมผัดเลยนะคะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันพืชเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณ ประมาณนี้พอ ใส่หอมใหญ่เข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยออกจ้ะเกลี่ยออกด้านข้าง ใส่ไข่เข้าไป ไข่กับกุ้งใส่ลงไปนะคะ เพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงน้ำมันน้อยไปหน่อย โอเค ผัดกุ้งให้กับไข่ให้สุกก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่หมี่ลงไป ใส่หมี่ลงไปมีเยอะมากเลยนะคะ ตามด้วยพริกไทย ใส่พริกไทยเข้าไป ผงกะหรี่ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ ใส่ผงกะหรี่ลงไป ซอสหอยนางรม ประมาณนี้1ช้อน น้ำตาล2ช้อน 2ช้อนชานะคะไม่ใช่2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊ว น้ำมันงา ผัดก่อนนะคะ หมี่นี่เราแช่น้ำแล้วมันผัดมันสุกง่ายจ้ะทีนี้ก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยจ้า ผัดเลยนะคะ วันนี้นำเสนอผัดหมี่สิงคโปร์ วันนี้นำเสนอหมี่สิงคโปร์จ้า ผัดสัก2 นาที สวยงามมากเลยนะคะ ผักให้แห้งนิดนึง ผัดอีกแป๊บนึงจ้ะสุกแล้วนะคะ เอาให้แห้งกว่านี้หน่อยนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วจ้ะ ตักใส่จานเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดหมี่สิงคโปร์เราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า